เดี๋ยว
ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายอุ้ยนาทีตรงนี้ได้
มาเข้าต้องเลยวะ ฮะอันนี้ที่เขาเดี๋ยวเราเราเราจะถ่ายบอกหน้าไปนู้น
เอาก็รู้แล้วว่าเรามาจง
อืม เออมาดูที่ตรงนี้
นี่ถูกต้องแล้วเธอเชื่อคนนี้
นี่ครับพา พาแม่ลองมาดูที่นะฟรีเดี๋ยวเราครับ
อื ม
อ่าพามาป้าลอง
พามา survey ที่ก่อนนะครับนะ
อืม นี่ดูฮะมันตรงๆนะ
เออตรงนี้มันลงไม่ได้ว่ะ
เราไม่ต้องลงไปเลยเลยไปอีกกลับรถมา
นี่นี่นี่เดี๋ยวเข้านี่เลยนะ
อืม
เนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้ไง
ไม่นี่นี่ตรงที่ค่อยจะเบิ่งนี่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 
โอเคโอเคโอเค
นี่ ที่
โอเค
โอ้ยเจ้าบ่ฮู้หยังนี่ค่อยเบิ่งแล้วนี่
อ๋อไอซีครับ
นี่ นี่ขอเข้าได้เด้อโอ้ตรงนี้ค่อยมักหลายเด้
มา อนุญาตด้วยครับ เออที่วิวสวยมากเลยอ่ะ
อืมถูกต้องแล้วนะที
ไปลงกันเร็ว
ถูกต้อง
เจ้าของเขาก็ดังไฟควันจุดๆ
ใกล้สระบัวด้วยเว้ย ใกล้สระบัวเลยเนี่ย
โอ้ใกล้สระบัว
โอ้
โอ้ยตรงที่ยายชอบเลย
ตรงตามสเปคยายเลย
โอ้โหพี่น้องมาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวยายจะตามพา เอฟ ซี ตามมาวะตรงนี้เห็นด้วยไหมคะ อืม
ที่ตรงนี้นะคะ ยายลอง
จะมาดูตรงเนี้ยเนี่ย
มาดูไว้นะ
ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย
เรามาดูไว้ก่อนนะไอซีนะเรามาดูไว้ก่อน เรามาดูก่อน เอ้าเจ้าที่อยู่นั่น ผมเจอเจ้าที่แล้ว
ไหนอ๋อ
นี่ไง
นี่ไงเจ้าที่
อ๋อนู่นไงเจ้าของที่อยู่นู่น
นี่ไง
เจ้าของที่อยู่นู่นน่ะ
อืม ผู้เชื่อแดงนะบ่
เออธรรมนาก็อยู่นี่ก็จุดไฟอยู่นี่ยาย
นี่ก็นี่ไงนี่นี่สระบัวนี่เห็นไหม
ใช่ครับพี่
นี่สระบัวตรงนี้เนี่ยเป็นจังไดในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจากต้นไม้อันนั้นต้นประดู่นะ
เป็นไงยายชอบไหม
ชอบมากเลยตรงเนี้ยนี่ต้นประดู่นี่นี่สองต้นมานี่มานี่อันนี้ก็ติด
นะ
โอ้
ทางนี่
ที่ถนนครับคอนกรีต
ติดถนนค่ะเนี่ย
นี่ครับพาญาติ
เป็นไงเอฟ ซี เห็นเห็นด้วยไหมคะยายจะมาเบิ่งชื่อๆมาเบิ่งมามาเบิ่งนะ
ใช่ครับ
ส่งไว้
มาเบิ่งไว้
ตรงตรงนี้มันมันห่างจากลุงประมาณกิโลหนึ่ง
ปั่นสกูตเตอร์ไปได้
ใช่
นี่กิโลเดียวนึง
เราไม่จำเป็นต้องซื้อใกล้ลุงเพราะว่าที่ใกล้ลุงอ่ะคือเขาไม่ค่อยขาย
อ่า
เราก็ซื้อระยะห่างจากลุงกิโลหนึ่งก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้
โอ้นี่เหมาะเลยเดี๋ยว
เอาซื้อแล้วก็มาหารกันอยู่ด้วยกัน
อ่า อ่าใช่
ครับ และสี่ท่านนี่ก็เป็น
ทางนู้นก็บ้านเขาน่ะ
ข้างไหน
นะหน้าหน้าบ้านคนมีอยู่นะโอ้
แสดงว่ามีทามีทางเข้าเนอะ
หลังคา หลังคาสีส้มน่ะนะ
ข้างในน่ะโหนดมันมีบ้านอยู่ไหน
อืม ยายซิว่าไงที่ของยายนี่มาเบิ่งเนี่ย
เหมาะมากยายเหมาะมากเพราะว่ามีสระบัวด้วย
เห็นด้วยไหม
ใช่มีสระ
นี่มัน
เออ
บัว
มีเออมันมีสระบัวตรงนี้
มันอยู่ใกล้บัวอยู่ใกล้น้ำ
แล้วนี่ก็ถนนนี่
ใช่อันนี้ก็ถนน
ไหน ไปดู
ป้าลองดู เหมาะมากเลยป้าลอง
ถนนที่ออกมาเลย
เดี๋ยวพาแม่มาดูนะครับดูที่ไว้ก่อนมันก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เอาอะไรเยอะหรอกครับเราก็อยู่ซื้อแล้วก็
ตรงนี้ก็มีบ่อปลาด้วยนี่เอาปลามามา
หารกันอยู่
โอ้มีสระด้วย
เนี่ย
ใช่
อ๋อสระเกษตร
นี่ สระน้อยๆนี่
สระเล็ก
เออโอ้โหน่ารักโอ้โหชอบมากเลยว่ะตรงนี้
ปลาแล้วลูกเขียดว่ายาย
หืม
คือลูกเขียดหางดำด้วย
ไม่
น่ะยายจริงได้ลูกเขียดหางดำเพิ่งได้
โอ้ เอาลงไปใกล้ๆสิคะ
นี่นี่ลูกเขียดหางดำ วิ่งหนีอยู่นะเห็นไหม
โอ้ยุงคือกัดวะอุ้ยเป็นแผ่นเลยนะเห็นบ่
นั่นแหละแล้วเป็นหมูอยู่ลูกเขียนหางดำ
อันนี้ก็ต้นมะข้อเนี่ย
เป็นมากมีได้ยายไอ้ผมมาโคน่ะเห็นบ่
อ่ะ อันนี้ก็สายไฟนี่อยู่ใกล้ๆเลยนี่นาที
นั่นลูกเขียนหางดำนะยาย
ใช่ครับสายไฟอยู่ใกล้
นี่ใกล้ๆนี่
โอ
ผมเห็นชาว้บ้านเขาบอกมาแปลงนี้น่าจะเป็นแปลงนี้แหละเดี๋ยวรอรอเจ้าของที่แกจะมาก่อนต้องถามมันราคาแก
อืม
อ๋อตรงนี้
แล้วเจ้าของที่เฮาสิได้เบิ่งอยู่บ่นี่บ่เจ้าของที่ เออแม่นนะแม่
ไม่นู่นเขาอยู่นู่น
โอ้บ่แม่นเนาะ
มันอยู่นู่นรอรอเพิ่นมาก่อน นี่ครับดีครับก็ อากาศดีวันนี้
หน่อไม้ก็มีเลยโอ้โหนี่ยายไม่ได้ต้องไปหาที่อื่นเลยค่ะอ่านกินก่อนแล้ว
มีบ่อน้ำ
<laughs> มักกะทันก็มีว่ะ
ยาย
โอ้มันมีหนองสระบัวมันอันนี้
อยากอยากกินมะขอก็ได้อยากกินลูกเขียดก็ถูก
อยากกินมะข้อก็ได้อยากกินลูกเขียดก็ได้ค่ะ
เขียดก็มัน
แม่ชอบไหม
ชอบ
ฮะ
ชอบ
แม่ชอบไหม
ชอบอีลีบันนี่ ไม่ชอบเล่นได้
ชอบอีหลีเออไม่ชอบเบียร์ชอบอีหลี
เหมาะเจาะเลยมองนี้
ชอบอีหลีไม่ได้ชอบ
เลยเนาะ
อ่า
เล่น
อืม
ชอบจริงๆว่ะโอ้โหนี่ น่ะต้นมะข้อก็มีอ่ะอยากกินหน่อไม้ก็เขาปลูกไว้ให้แล้ว
ต้นต้นมะพร้าวคืออะไรแม่
อืมมันละลูกเขียดทั้งหมดเลย
เอามะข้อคืออะไรวะแม่พี่
เป็นผลไม้เป็นผลไม้
อืม
เพแม่พี่
ผลไม้ชาว
ฮะ
บอกหน้าที่ที่มะข้อคืออหยัง
บ้าน มะข้อคือเป็นผลไม้ชาวบ้าน
ลูกท้อ
ผลไม้ป่า
ผลไม้ปลากิน
กินได้บ่
ที่
ได้
ได้มัน
เอามา
เอามา
เปรี้ยว
เมี่ยง
กินน่ะเปรี้ยวๆเออ
เปรี้ยวบ่ ต้องมาตำกินบ่
ซุปกินชว่ากิน
ใช่แบบแบบเหมือนละมะม่วงนี่แหละ
แล้วมาแกะออกแล้วก็
ยำ
เป็นผล
อืม
มายำกินเหมือนเรายำมะม่วงอ่ะ
ไม้เหมือนมะม่วงไป
อืม
แต่ถ้ายายแม่พี่ถ้าถ้าเขาอันนี้ให้ยายนะยายก็จะมาปลูกล้อมสระนี่
มักก็แลนมักอันนี้แหละ
กูตะไคร้บ่
ตรงนี้
ปลูกอ่าหน่อไม้ หน่อไม้ไล่เฮานะอันนี้หนึ่งกออันนี้หนึ่งกอพอแล้วสองกอ
อ๋อ
เอาอันนั้นหน่อไม้อะไรอัน
เอาสองกอก็พอ
เออ
นั้นน่ะ
อันนี้หน่อไม้เปาะ
หน่อไม้บงหวานบอก
อันนี้หน่อไม้เขานะเฮ้ยมันออกอยู่ได้ใหญ่นั่นน่ะ
ออกแล้วหน่อไม้
แม่แม่ลองชอบ
ก็นี่แหละ
เขาก็ออก
นะสิ
ค่อยก็ได้แล้วหน่อไม้กอนั้นนะเป็นของค่อยทันทีถ้าค่อยมาซื้อนะ
นั่นแล้วมันก็เป็นของเจ้าทันทีแล้ว
อืม
ไปดูที่มีหน่อไม้ไหม
แล้วนี่นี่สระ สระก็เป็นของเจ้าทันทีน่ะบน
มีน่ะออกแล้ว
อืมพระสะนี่ก็เป็นของค่อยทันทีเลย
ลูกเขียดยุบยับยุบยับอยู่น่ะ ว่าลูกเขียดทั้งหมดได้ยาย
ลูกออสลูกออส
เฮ้ยเนาะ
โอ
ลูกออส้ อ่าคนไทยเขาบอกว่าลูกออสเราว่า
ยาย
ลงไปเบิ่งไกลๆดู
ถ้าเป็นบ้านเฮาเสอะเรียบร้อย
เดี๋ยว จะถ่ายเห็นขวดเด้อจะถ่ายเห็นขวด เรื่องเด้อ แม่เห็นอย่าง
อืม ยายจะอ่อนลูกเขียดผูก มันเป็นลูกกบคนยุ่ยๆอยู่บ่ยาย
เขาก็ปลูกพริกนะ
แม่พีเพลออันอยู่ใต้ใต้นะลูกกบบ่ฮึเพลอใบไม้ที่
ใส
กระปูก็มีบาทนี่
โอเค
นะกระปูนะ
พาแม่มาดูนะครับพาแม่มาดูก่อน
สะ เนี่ยให้ เอฟ ซี ดูว่าอ่า
มาลองหน่อไม้เขาก็ออกแล้วนี่
ตรงสเปค ที่ยายจองไหมมะละกอเขาปลูกไว้ให้ด้วยโอ้ยเสร็จกู
หน่อไม้เขาก็สองดวงสองหน่อ
มันเป็นหน่อไม้เหรอ
บอก
หน่อไม้หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้เพลอเหรอ
นี่เดี๋ยวเขาพูดอันนี้เขาก็ระปุมากินมันนี่
หน่อไม้โฮกบอกแล้วไม่ไม่ใช่ลูกไม้เผลอลูกไม้บงหวานบ่เนี่ย
แม่นี่แล้วก๋วยเตี๋ยว ฮะต้องกระเจียวก็ได้
ดอกกระเจียวก็มี
โอ้
อืม
อะดูหน่อไม้อะไร จะว่า
มันมาแล้ว
เอา หน่อไม้ยังวะ
อ่าไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
จักหน่อไม้เปลือแบบนั้นน่ะ
โอ้หน่อไม้ไผ่ตง
ไม่ค่อยตรงบ่
เออ
ไม่บ่แม่นมีแม่น
แม่นั่นลายๆนะนี่
เห็นว่าหน่อไม้บงหวานพระมีแม่นเนาะยา
เฮ้ยหักเอาเลยนะ
เว้ยเฮ้ย
รู้ไหมว่ากระซะบ่รู้ไหมกระซะหรือ
หน่อไม้ก็
โอ้ยไม่อันนี้ก็กินดีแซ่บอืม
กระซะแม่นไหม
อืม อืม เนี่ยโอ้โหเหมาะเจาะเลยแม่พีมีนาด้วย
มีนาด้วยป่ะ
อืมนะ
มีแม่นลูกกบทั้งหมดบ่แถวหน้ากะ
อืมหน่อไม้ค่ะเออไม่เป็นไรมันจะเป็นของยายหมดแหละสมบัติอยู่นี่แหละ
ดูหลายหน่อได้ยายเอ้ย มันจะเป็นของยายหมดแหละ
อืม
ไปขึ้นรถฝนตกแล้วเร็ว เดี๋ยวตี
แต่ผ้าว่าที่นุ่น
ก็ มาดูตรงนั้นตอนตีนะดูรถก่อนนะครับเพราะว่า มันก็อยู่ห่างจากลุงมาสองกิโล
มาดูนี่ต้นมะขามก็มีไหมพี่
จ้าได้อันละต้นเลยต้นว่าถิ่นก็ได้
โหที่ จากรถนาทีมานี่ก็โอเคแล้ว คำแรมได้กวมซะอันนี้ก็คือโอเคนะ ไม่พีนะ มาดูนี่ยายมาดูลาดลาวดูนะคะ
จ้าชีชอบไหม
อืม
มาเร็วฝนตกเร็ว เดี๋ยวตีก็ฝนตกครับ ฝนตกตีครับ ก็พามาดูครับ แม่แม่ลองมาดูก่อน
สระมันอยู่ใกล้สระบัวเลย
ใช่ครับ แล้วเราก็เราก็
นาที มีสระบัวจริงๆด้วยนาที
มีสระบัวนี่ไงตามที่
โอ
โอ
ย่าตามที่
้
้
ตามที่เอ่อ ตามที่ฝันกันไว้อะ
นี่ดู
ยาย ยายชอบมากสัก
ยายเปิดกระจกก็ได้
ฝนตกฝนตก
เปิดกระจกมองยาย
เปิดกระจกเหรอ
ไม่เปิดก็ได้เดี๋ยวฝนตก
ยาย
นี่ไงสี่
ยายเปิดไม่ได้
ฮะเปิดกระจกตรงไหนพลอย
ก็
กดตรงไหน
นี่จ้ะ
ตรงนี้บอกนาที
ยะแม่
ใส่ กดไม่เป็น
แม่พูดหน่อยว่าแม่ชอบไหมที่ตรงนี้
อ๋
ชอบ
นี่ฝั่งนี้ก็มีสระ
ชอบไหม
เออชอบ
อกดตรงนี้โอ๊ยฝั่ง
บัว
มีสระมีหน่อไม้มีนา
นี้น้ำมันเข้ามา น้องพลอยเอาขึ้นเอาขึ้น
อืม โอเค
เออ
รถเข้า
เอฟ ซี ครับ
ฝนสาดฝนสาด
น้ำเข้าเอาฝนมัน
อ่ะ
ไป
สาด
ขึ้นขึ้นลูกกดขึ้นเลย
ก็คลิปนี้ก็มานี้ทีครับก็มาดูกันไปก่อนนะ
ตรงนี้ก็มีสระบัวฮะก็มาตกปลาว่ะ
ใช่โอเคเอฟ
โอ
ซี
้
ยายคือมีเปิดกระจก
ไปครับสวัสดีครับ
มีเปิดละพ้นตกแหง
ไปเดี๋ยวพาไปดู
เอาไปนี่นะไป
ไปดูบ้านนู้นก่อน
บ้านไหนอ่ะ
แม่ลองลงเลยแล้ว
คลิปเพียงแค่นี้นะคะ
เลยแล้ว
ยายลองตกนะคะ
โอ้ย
ตรงนี้นะคะ
แปดนาทีเลยแล้ว
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาชาบัวก่อน
รอแค่อ่าเจ้าของที่มาเนาะเราก็เลยยังไม่ได้คุยกันอย่างเป็นทางการนะคะ
เห็นชาบัวก่อน อ่า
เดี๋ยวรอดูอีก
ใช่ครับฝนมันตกด้วยครับ
ทีนะคะ
เอฟ ซี
สำหรับคลิปนี้
อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย